ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เห็นสมควรมอบปริญญากิตติมศักดิ์แด่ผู้มีคุณูปการต่อสังคมและประเทศชาติ จนปรากฏเป็นที่ยอมรับ เป็นประโยชน์และแบบอย่างที่ดี ดังนี้ ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตผู้บังคับการ กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ปัจจุบันเป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในขณะที่รับราชการ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นในด้านการสืบสวนสอบสวน ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ยาเสพติด โดยใช้ศาสตร์ในกลุ่มวิชามนุษยศาสตร์ และกลุ่มวิชาสังคมศาสตร์ หลากหลายสาขา มาบูรณาการกับการทำงาน จนทำให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย จากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพ จนปรากฏเป็นที่ยอมรับ เป็นประโยชน์ เป็นแบบอย่างที่ดี สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควร มอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ให้แก่พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
เมื่อเราจะจบการศึกษาได้รับปริญญาแล้วเนี่ย เราถือว่าเราจะต้องเป็นนายคน หรือเป็นผู้นำ ดังนั้นหลักของผู้นำเนี่ย อันดับแรกเราต้องมีความรู้ ถ้าเราไม่มีความรู้ไปเนี่ย เราไม่สามารถจะไปพัฒนาหน่วยงานหรือพัฒนาตัวเองได้ อันที่สองนอกจากมีความรู้แล้วเนี่ยเราต้องมีความรอบรู้ เพราะขณะนี้เนี่ยโลกเขาเวอร์ไวแล้ว โลกเขามีเทคโนโลยีใหม่ๆ อันที่สามต้องมีความรอบคอบ เพราะบางทีคนเราไปทำงานแล้วเนี่ยขาดความรอบคอบ เมื่อขาดความรอบคอบเนี่ยผลที่จะตามมาไม่ว่าจะตัวเอง หรือในหน่วยงานแม้แต่บางครั้งเราอาจจะ ต้องคดีอาญาก็ได้ อันที่สี่ในเรื่องการพัฒนา เราไปอยู่หน่วยงานไหนเนี่ย เมื่อเราเป็น ไปคนทำงานหรือจะไปเป็นผู้นำเขาเราต้องคิดพัฒนาหน่วยงานของเราเนี่ย ให้เจริญยิ่งขึ้น อันที่ห้าสิ่งสำคัญที่สุดนอกจากมีความรู้อะไรต่างๆแล้วเรื่องการตัดสินใจสำคัญดังนั้นฝาก น้องทุกท่านที่จะมาทำงานในโอกาสต่อไปจะเป็นผู้นำต่อไปต้องยึดหลัก ของการตัดสินใจ การมีความรู้การพัฒนาความรอบรู้นี่สิ่งสำคัญที่ในการใช้ชีวิตในอนาคต
ปริญญาอุตสาหกรรมศาสตร์ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เทคโนโลยีเครื่องกล นายคำรณสุภาสร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง กรรมการผู้จัดการบริษัท บุญเจริญ วิศวกรรมโลหะ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จำกัด เป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับงานโครงสร้างเหล็ก เช่น งานโครงสร้างระดับอาณสัญญาณของการรถไฟ สะพานข้ามทางรถไฟ และร่วมดำเนินงานก่อสร้างสถานีรถไฟหัวหิน นายคำรณสุภาสรได้ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือการดำเนินการต่างๆ แก่มหาวิทยาลัยอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น จากคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพ จนปรากฏเป็นที่ยอมรับ เป็นประโยชน์เป็นแบบอย่างที่ดี สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควร มอบปริญญาอุตสาหกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์เทคโนโลยีเครื่องกล ให้แก่นายคำรณสุภาสรเพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
ในชีวิตการทำงานนะครับ เริ่ม ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ได้มาฝึกงานกับคุณพ่อ และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผมได้มาเกิดบจก.บริษัทบุญเจริญวิหะ สองพันหนึ่ง จำกัด จนถึงปัจจุบันนี้ก็ใช้เวลาในการทำงานประมาณ ยี่สิบ กว่าปี หลักการทำงานที่ผมดำเนินงานมาอยู่ทุกวันนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มแรก ที่ผมตั้งใจในการทำงาน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยุติธรรม และมีความชอบในหน้าที่การงานที่รับผิดชอบ ฝากถึงบัณฑิต ที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ และก็กำลังจะจบการศึกษานะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ได้ค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ ว่า ตัวเองเนี่ยชอบงานแบบไหนนะครับ แล้วก็ถนัดแบบไหน นะครับ เพื่อจะได้ทำงานแล้วมีความสุข จะได้ไม่เสียเวลาและโอกาสที่จะพัฒนางานของเองให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ
ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ นายนพดล ลัดดาแย้ม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารปิ่นฟ้าฟาร์ม และเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เป็นผู้ประสบความสำเร็จด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ โดยได้ก่อตั้งและบริหารปิ่นฟ้าฟาร์ม ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจตลาดชุมชน เพื่อให้เป็นแหล่งสร้างงาน สร้างอาชีพ เป็นผู้จัดกิจกรรมด้านการเกษตรมากมาย จากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพ จนปรากฏเป็นที่ยอมรับ เป็นประโยชน์เป็นแบบอย่างที่ดี สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควรมอบปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ให้แก่นายนพดล ลัดดาแย้ม เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
ชอบเลี้ยงปลาชอบปลูกต้นไม้ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับก็ จนมามีโอกาสได้ไปเรียนนะครับคณะเกษตรเอกวิชาประมงนะครับที่มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมินะครับตอนนั้นก็เรียนไปด้วยความสนุกนะครับเพราะว่าชอบนะครับเมื่อจบมาตรงนั้นแล้วเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยก็ไปเปิดร้านปลาสวยงามแล้วก็ยังมาต่อยอดให้เป็นปิ่นฟ้าฟาร์มในปัจจุบันนะครับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรขนาดใหญ่ของจังหวัดปทุมธานีนะครับเราสามารถที่จะสร้างนะครับสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็สร้างรายได้ให้กับสังคมนะครับเราเปิดให้เป็นตลาดชุมชนปิ่นฟ้าฟาร์มให้ชาวบ้านเนี่ยมาขายของในฟาร์มเราฟรีขอฝากนะครับน้องๆนะครับที่กำลังจะจบใหม่นะครับตอนนี้เรา เจอนะครับปัญหาว่าโรคระบาดนะครับแต่เราก็ต้องปรับตัวให้อยู่กับมันให้ได้นะครับที่สำคัญนะครับเราต้องค้นหาตัวเองให้พบว่าเรามีความถนัดด้านไหนนะครับเราพัฒนาความถนัดของตัวเองด้านนั้นเอามาประกอบเป็นอาชีพนะครับอย่างที่พี่บอกไว้แล้วนะครับว่าเรานำความชอบนะครับเราหาความชอบของตัวเองมา ทำงานนะครับเราจะได้ทั้งเงินทั้งความสุขนะครับก็ปรับตัวไปอยู่กับมันนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับเราจะได้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับครับผม
ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิศวกรรมโยธา นายชูศักดิ์พิพัฒน์วุฒิธร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทบุญกี่เชียงไฮ้เฟอร์นิเจอร์และก่อสร้างจำกัดกรรมการผู้จัดการบริษัท บี เค Plus Group จำกัด นายชูศักดิ์พิพัฒน์วุฒิธรเป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการประกอบวิชาชีพด้านการก่อสร้างการออกแบบตกแต่งภายในและการผลิตเฟอร์นิเจอร์จนได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษด้านการออกแบบการผลิตเฟอร์นิเจอร์และงานก่อสร้างจากมหาวิทยาลัยต่างๆนายชูศักดิ์พิพัฒน์วุฒิธรให้การสนับสนุนและช่วยเหลือด้านสังคมต่างๆมากมายอย่างต่อเนื่องร่วมพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิจากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพจนปรากฏเป็นที่ยอมรับเป็นประโยชน์เป็นแบบอย่างที่ดี สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควรมอบปริญญาวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิศวกรรมโยธาให้แก่นายชูศักดิ์พิพัฒน์วุฒิธรเพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
คือคนที่จะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องมี ความรักและชอบในสิ่งที่เราทำและขยันหมั่นเพียร เมื่อมีโอกาสแล้วอย่าทิ้งโอกาส ก็จะประสบความสำเร็จได้ สิ่งสำคัญคือต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า มีความซื่อตรง และมีความใส่ใจใน ลูกน้อง ที่ได้ช่วยเราเมื่อเราทำธุรกิจหรือประสบความสำเร็จในชีวิต เราต้องตอบแทนประเทศชาติสังคม และสถาบันที่ให้การศึกษาเรามาขอฝากข้อคิด ให้กับนักศึกษาก็ขอให้ประกอบวิชาชีพในสิ่งที่รักด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และเคารพต่อหน้าที่การงานที่ได้ทำอย่าทิ้งโอกาสที่เข้ามาในชีวิตก็จะประสบความสำเร็จได้